เราก็ไม่รอดนะครับ พ่อเบสเป็นตากล้อง ตอนนี้นะครับพ่อเบสจะเป็น cameraman นะครับจะมอบหมายหน้าที่ให้กับชาวบ้านทุกคนเลยครับหนึ่งในนั้นจะเป็นมนุษย์หมาป่าในหมู่คนดีเขาจะได้มีดเพื่อที่จะสังหารทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนปิดตากันหมดแล้วพ่อเบสจะเป็นคนจ่ายภารกิจให้นะครับ ภารกิจแรกนะครับ นี่นะครับ หน้าที่ของหมาป่านะครับฆ่าเสร็จแล้วต้อง cooldown 30 วินาทีนะครับ หามีดไม่เจออ่ะเอามีดไประวังนะครับใช้มีดให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ ห้ามเปิดดูนะครับจนกว่าจะออกแจกจ่ายภารกิจ ระวังมีดนะครับผมระวังมีดด้วยนะครับ ใช่หมาป่าหรือเปล่า เอาละครับจะมีภารกิจสำคัญนะครับมอบหมายให้คุณแล้ว จัดการอย่าให้เหลือนะ
ได้ค่ะโอ้ยไม่หล่นอ่ะ
ตัวตึง เอาละครับพ่อแบทแจกจ่ายภารกิจครบทุกคนแล้วใครเป็นหมาป่ามีแต่พ่อแบทที่รู้และทุกคนก็รู้แต่เพื่อนๆกันในห้องจะไม่มีใครรู้นะครับเอาล่ะทุกคนออกไปจัดการภารกิจตัวเองได้เลยครับไปเลย ทุกคน รีบไปทำภารกิจแล้วเดี๋ยวหมาป่าออกล่าแล้ว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมาป่าออกล่า
ใจหมด
เอ้า ไม่ได้ดูภารกิจเลย ไปหาดูภารกิจนะครับ นี่คือหมาป่าคนนี้ครับ ภารกิจของเขาคือหมาป่า
แต่ทำ quest อยู่ quest ตรงโน้นมาออกไป ออกไปสนุกเฉยโอ้ย
เดี๋ยวเทตะก็ก่อนเทตะก็ก่อน
อย่ามาติ้งให้เจ้าห้องของว่าแผ่นออกจากนี้นะ
ไม่กล้าจับ
เราก็ได้แล้วนะคะ นี่เหรียญตอนนี้เรา ไม่เมื่อกี้เหรียญหนูตก
ห้ามอยู่เกิน3คนครับ ระวังนะ
ทำไมมันต้องหัว
ใครทำไม่ตก
ใครทำไม่ตก
ใครทำไม่ตก เอาทุกคน ออกไปจากจุดนี้หมดออกไปออกไปหมดออกไปหมด ออกไปหมด
น่ากลัวนะครับทุกคนน่ากลัว
เอาละทุกคนต่างคนต่างไปทำภารกิจ ทุกคนไปทำภารกิจเร็ว ทุกคนไปทำภารกิจห้ามอยู่รวมกัน
ภารกิจอยู่ตรงนี้
หยิบภารกิจแล้วภารกิจต่อไปได้เลยถ้าทุกคนทำภารกิจครบหมดหยอดเหรียญเต็มหมดนะหมาป่าแพ้นะครับผมหมาป่าต้องกล้าหาญนะครับ หมาป่าต้องกล้าหาญ ประชม ตายง่ายมากเลย
ยิ้มเลยนะครับ อะไรอะ
หมดเวลาประชุมประชุมประชุม ประชุม
ใส่
คือตอนนี้นะครับพอแบทให้ ไว้ใจให้คนคนหนึ่งเป็นหมาป่านะครับแต่ดู น่าจะโปแตกมากเดี๋ยวจะให้เวลาอภิปรายกันเลยครับ เอาละทุกคนใครเป็นคนกดใครเป็นคนเป่านกหวีดนะครับ
คน
โอเคครับคนกดนะครับคนกดเริ่มอภิปรายเลยครับผม
ก็คือเมื่อกี้เห็นไททันวิ่งมาตอนแรกก็ใจวิวอยู่แล้วว่าอะไรแล้วก็มันก้าววิ่งตามฉันก็วิ่งมากดเลย ฉันกลัว วิ่งมากดเลย
รู้ไหมฉันเห็นแกวิ่งมาใช่ไหมแล้วคนที่วิ่งมากับออสการ์ถือมีดไว้ในมือเลยถือมีดวิ่งตามฉันมาเลยฉันกลัว
ฉันเข้าห้องนี้มาก่อน
ไททัน
ผมเห็นแบบว่า ออสการ์ ถือมีดมาเลย วิ่งมาวิ่งตอนแรกจะต้องเป็นไง เดี๋ยวก็วิ่งรอบบ้านเลยแล้วก็แบบวิ่งลงไปแล้วบอกแล้วมึงยาวๆเลย
ทำไมไม่กดทำไมไม่กด
ใช่ไหมพูด
คือจะบอกให้ตอนแรกคิดว่าพี่ออสการ์เป็นคนเป็นหรือเปล่าเพราะว่า ตอนแรกคิดว่าทำมีดตกแล้วอ่ะรู้สึกเสียงมันไม่ใช่พี่ออสการ์ก็เลยคิดว่าคนอื่นพอคนอื่นใช่ไห คิดว่าพี่ออสการ์เป็นผู้บริสุทธิ์ก็เลยอะแล้วพอได้ยินอย่างนั้นใช่ไหมหนูสาเชื่อใจ
คือไม่รู้อะไรเลย กำลังจะไปทำ quest อันต่อไปตรงนู้นแล้ว จริงไม่รู้อะไรเลยเห็นทุกคนกรี๊ดมากคือแบบตกใจมาก ถือมีดมาขนาดนี้รู้เลย
เมื่อกี้วิ่งแบบใจจะขาดวิ่งกดว้าวไปโยไปโยไปโย
จริง
อะไรไงพูดเร็ว
ไปแล้ว
ตายแล้ว
หลักฐานมัดตัวขนาดนี้โหวตเถอะพูดครับ
เอาพูดครับ
ผมไม่ได้เป็นครับ
โอเคครับ
มาลูกไม่ทันแล้วมา
โอเคอภิปราย10วินาทีเริ่ม
น้องถือมีดมาขนาดนี้
ใช่
พี่
เห็นตอนหน้ากำลังจะเปิดเวท
ต่อหน้า
เขาวิ่งมาวิ่งกูก็เลยฉันก็วิ่งมาหมดเลย
ต่อหน้าต่อตา
หมดเวลา โหวต
โป๊ะแตก เฮ้ยมึงเกี่ยวอะไรกับผม
อ่ะขอดูหลักฐาน
หลักฐานมา
โชว์การ์ดได้ขอดูหน่อย
ไม่เป็นหมาเป็นหมาพอดีไม่ได้เป็นหมา
หมา หมาป่า
เห็นไหม
เย้